อีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะพูดนะครับ เรื่องพี่ศรี นะครับ เรื่องพี่ศรี ผมรับฟังความทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายกล่าวหาคือสี่ปอ ที่เข้าไปทำการจับกลุ่ม สี่ปอนี่คือ ไม่ใช่ เป็นหน่วยราชการที่เข้าไปทำการจับกลุ่มปอที่หนึ่งที่เป็นต้นเรื่องหัวหอกเลยคือปปป นำโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ปัจจุบันเป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ปอที่สองคือปปท ท่านเลขาภูมิสารหรือเลขาโก เข้าร่วมจับกลุ่มด้วยปอที่สามคือปปช อันนี้องค์กรใหญ่ นักการเมือง นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสสข้าราชการกลัวกันมากคือปปช ปที่สี่คือปปง ที่ตรวจเส้นทางการเงินเพื่อจะทำการยึดทรัพย์ ท่านคิดดูว่า เคสอย่างเงี้ยที่สี่ปอไปร่วมมือกันเนี่ย แสดงงานออกงานใหญ่ครั้งแรกคือจับอธิบดีกรม อุทยาน ในห้องทำงาน เหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็สู้คดีกันอะไรกันจนท่านอธิบดีถูก พักราชการหรือออกจากราชการไม่รู้ คดีอย่างเงี้ยขึ้นศาลอาญาทุจริตไม่ใช่ขึ้นศาลธรรมดา นะครับผลออกมาแล้วคดีที่ไปจับอธิบดีกรมอุทยานสี่ปอร่วมมือกัน หลังจากนั้นเขาก็ร่วมมือกันไปจับปลัดอำเภอจับนายอำเภอจับผู้ว่าจับนายกเทศบาล มีผลการจับกุมมาเรื่อย จนกระทั่ง เมื่อวันที่ยี่สิบห้าผมไปบรรยายที่ปปทนะครับท่านเลขาภูมิสารเลขาโกเชิญผมไปบรรยายให้ความรู้และกระตุ้นปปทให้เกิดความฮึกเหิม วันที่ยี่สิบหกเขาก็ลงมือเลย ไม่ใช่เพราะผมไปกระตุ้นนะครับ เขาเตรียมการกันมาสี่เดือนแล้ว การที่จะ กล่าวหาหรือไปจับกลุ่มคุณศรีสุวรรณนี่เป็นเรื่องที่ต้องคิด ให้ถี่ถ้วน เนื่องจากคุณศรีสุวรรณเป็นบุคคลสาธารณะมีผลการร้องเรียนช่วยเหลือประเทศชาติมาก็หลายครั้ง คุณศรีสุวรรณชำนาญเรื่องกฎหมาย ชำนาญเรื่องการกล่าวหาร้องเรียนจับประเด็น มีความรู้ทางด้านกฎหมาย มีชื่อมีเสียงในสังคมนะครับเป็นนักร้องอาชีพ นะครับ ไปกล่าวหาก็เลยลอยไม่ได้ แล้วก็มีไปจับกุมคุณเจ๋งดอกจิกด้วยซึ่งตอนนั้นมีตำแหน่งทางการเมือง เพราะตำแหน่งของคุณเจ๋งนี่ไงตอนเกิดเหตุที่เขาไปกล่าวหาไปแจ้งความร้องทุกข์ที่ปปปเนี่ย มันทำให้โยงคุณศรีสุวรรณซึ่งเป็นชาวบ้านคนหนึ่งธรรมดา ให้ไปเข้าศาลอาญาทุจริต ไอ้ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ย ชื่อเล่นเต่าที่สื่อมวลชนเรียกบิ๊กเต่าเนี่ยเคยเป็นลูกน้องเก่าผม ตั้งแต่ปี สี่แปด สี่เก้า สมัยนั้นเขายศพันตำรวจตรีเป็นคนดีไม่กินสินบาทค่าสินบน และทำงานงานไหนที่คนอื่นไม่กล้าทำจรูญเกียรติไป จะให้ไปค้นบ้านรัฐมนตรีจะให้ไปจับรัฐมนตรี หรือไปจับคนใหญ่คนโตคนอื่นจะไม่กล้ากลัวผลกระทบที่จะตามมา กลัวว่าเดี๋ยวเขาไปเป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจเขาจะกลั่นแกล้งไอ้จรูญเกียรติไปผมเลยเรียกมันไอ้เต่ารถถังนะ ไม่ใช่เต่านินจานะครับรถกวาดทุ่นระเบิดเลยรู้นิสัย น้องเขา แล้วมันไม่แกล้งใคร เกาะคู่กับเลขาโกเนี่ยปปทเนี่ย แล้วก็เลขาปปชเลขาปปงโอ้โหสี่คนเนี่ยถ้าเปรียบเทียบศึกนี้ก็สำหรับท่านศรีสุวรรณก็ใหญ่หลวงนะ ใช้คำว่าใหญ่หลวงนะ เขารวบรวมพยานหลักฐาน ทั้งแชทไลน์ทั้งคลิปเสียง ไอ้คลิปเสียงเนี่ยเขาไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจว่าเป็นคลิปเสียงของ ใครเขารู้แล้ว ถึงไปเสนอศาลออกหมายจับ ศาลอาญาทุจริตไม่ใช่ว่าออกหมายจับใครง่ายๆนะครับ ไม่มีพยานหลักฐานท่านไม่ออกให้หรอกครับไม่ใช่ตำรวจออกหมายจับนะครับ ก็ปรากฏว่า ศาลท่านออกหมายจับให้ เขาถึงไปทำการจับกลุ่ม รายละเอียดในคดีผมไม่รู้แต่ผมว่างานนี้พี่ศรีเหนื่อย เหนื่อยแรกก็คือ เกียรติภูมิชื่อเสียงความเชื่อถือศรัทธาของชาวบ้านที่มีอยู่เนี่ยทำให้ชาวบ้านเนี่ย เสื่อมศรัทธาท่านลงมา ก็จะเกิดความหวาดระแวงว่านี่มาร้องอีกแล้วเนี่ย จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไหมอย่างเงี้ยมีแน่นะครับ ส่วนเรื่องคดีผมก็เคยพูดไปแล้วว่า ศาลอาญาทุจริตเนี่ยทนายจำเลยแทบจะไม่ได้ทำหน้าที่เลยนะ ที่จะออกมาพิสูจน์ ศาลท่านจะรับฟังเหมือน พูดให้ชาวบ้านเข้าใจเหมือนพ่อ พ่อกับแม่มาฟังลูกทะเลาะกันเนี่ยเขาจะฟังคนกล่าวหาฟังอัยการ แถลงแล้วก็เอาคนกล่าวหาเนี่ยไอ้สี่ปอเนี่ยไปเบิกความ บางทีไม่ถามผู้ต้องหาก็จำคุกเลย นะครับไม่เหมือนคดีทั่วไปฮะ ก็มีในสื่อออนไลน์บอกว่า เอ๊ะแล้วถุงไปไว้หน้าบ้านเนี่ยมันผิดปกติของการที่จะไปเรียกรับสินบน แล้วก็บอกว่า ถ้าเกิดเขาเอาระเบิดไปแขวนไว้หน้าบ้านหรือถุงอึไปแขวนไว้หน้าบ้านล่ะ ถ้าคนในบ้านเนี่ยไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไรอย่างไงเนี่ย จะไปเอาถุงเข้าบ้านทำไมอ่ะ ถ้าผมเป็นเห็นถุงดำมาแขวนหน้าบ้านผมเนี่ยผมต้องรีบขว้างทิ้งออกนอกบ้านผมกลัวเป็นระเบิด แม้แต่ Lazada Flash Express มาส่งของเนี่ยผมยังไม่กล้าเปิดเองเลยกลัวเป็นระเบิดแสวงเครื่องเปิดเข้ามาเลยระเบิดตาย เรื่องจริงผมไม่กล้าเปิดเองนะครับ นอกจากมีคนโทรบอกส่งอันนี้มาแล้วก็ต้องมีโค้ดลับที่เขียนที่กล่องมาที่ให้ผมด้วยนะครับว่า ผมเขียนเข้าไว้นะครับ X สี่ตัวข้างกล่องนะกล่องผม ไม่นั้นเดี๋ยวมันอ้างว่าไอ้กอไก่เนี่ยส่งมาให้ผม ผมเปิดเข้าไปก็เป็นระเบิดแสวงเครื่องท่านทำไม่เป็นนะแต่ผมทำเป็น เปิดจดหมายยังระเบิดเลยเปิดกล่องอย่างนี้ยิ่งสบายใหญ่เลย แล้วใครเอาถุงมาแขวนหน้าบ้านผมโดยไม่ได้นัดหมายกันเนี่ยเฮ้ยผมไม่เอาละครับ ผมกลัวเป็นระเบิดไง มันก็เป็นข้อสงสัยว่าเอ๊ะถ้าไม่ได้นัดหมายกันแล้วจะเอาถุงไปแขวน หรือคนอื่นแกล้งเอามาแขวนเอายาเสพติดยาบ้าไปแขวนหน้าบ้านท่าน ท่านจะเก็บเข้าบ้านทำไม จะวิ่งหนีทำไมจะขว้างทิ้งออกนอกรั้วทำไมอันนี้เป็นข้อสงสัยที่ต้องไปนำสืบกันในชั้นศาลนะครับ ก็บอกว่าพี่ศรีเหนื่อยนะครับเหนื่อย เหนื่อยนะฮะ ก็จะวิพากษ์วิจารณ์เท่าที่เห็นในภาพข่าวและใช้โทรศัพท์สอบถามไปที่น้องๆที่เข้าทำการจับกลุ่มนะรายละเอียดผมรู้เยอะครับแต่ว่าไม่ขอพูดนะฮะไม่ไม่ขอพูดนะครับ แล้วก็ ยังพิพากษายังตัดสินไม่ได้ว่าใครถูกใครผิดบ้านเราเป็นระบบกล่าวหานะครับ ทางคุณศรีสุวรรณก็ต้องแก้ข้อกล่าวหาคุณเจ๋งดอกจิกก็ต้อง แก้ข้อกล่าวหากันไปนะฮะ แต่สิ่งที่อยากจะพูดให้ท่านพึงสังเกตเข้าไว้นะครับว่า ถ้ามีการ มาพูดเปิดเผยให้สื่อมวลชนทราบเหมือนกับผมจะพูดว่า ในวันที่หนึ่งกุมภา ผมจะเปิดเผยข้อมูลการทุจริต ของ ใครคนใดคนหนึ่งโดยระบุตัวตนไป เปิดเผยขบวนการเดินทางไป ยังดาวอังคารของใคร วัตถุประสงค์ที่ผมต้องเปิดเผยอย่างนี้ สองประการ ประการที่หนึ่ง ต้องการให้สื่อมวลชนและชาวบ้านมาสนใจคำพูดผมวันที่หนึ่งกุมภาว่าผมจะเปิดเผยกระบวนการทุจริต อย่างมโหฬาร ของการส่งคนไปดาวอังคาร ผมต้องทิ้งช่วงเวลาครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดก็ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดวัน กว่าจะถึงวันที่หนึ่งกุมภามีเวลาสามวัน หรืออย่างน้อยผมต้องให้ช่วงเวลาหนึ่งวัน เพื่อให้ขบวนการส่งคนไปดาวอังคารมันรู้ตัว แล้วก็ไปติดต่อคนที่รู้จักกับผมว่าท่านเรวัตอย่าพูดได้ไหม นะครับ ส่วนไอ้คนไปติดต่อไอ้ฝ่ายส่งยาวไป ไปดาวอังคารเนี่ย จะให้เงินคนติดต่อผมมา เป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้าน แล้วก็มาพูดขอร้องผม ไอ้หานี่จะอมไปสักครึ่งหนึ่งถ้าเขาให้มาสิบล้านมันจะอมไปห้าล้านหรืออมไปเก้าล้านแล้วมาให้ผมล้านหนึ่งนายอย่าพูดได้ไหมครับมันพักพวกกันเลยครับ ผมบอกไม่ได้ประกาศไปแล้วต้องพูด พอพูดก็พูด เอาข้างแถ พูดสองแง่สองง่ามให้ชาวบ้านสงสัย ไอ้อย่างเงี้ยคือพฤติการเตรียมจะหาแดกกันแล้ว ท่านโกหกใครได้โกหกผมไม่ได้ นะครับ ถ้าแน่จริงเจตนาบริสุทธิ์ผมเปิดไมค์ไลฟ์สดมาผมก็พูดเลย หรือจะร้องก็พูดไปเลยไปร้องเลยยื่นคำร้องไปเลยแก้ไม่ได้ผมฟันดาบไปแล้ว นะครับ ไม่ต้องไปประกาศให้รู้แล้วครับ ต้องบอกเลย ความจริงเปิดเผยแล้วผมแก้ไม่ได้ มีใครมาขอร้องก็โอ้โหพูดไปซะแล้วกูไลฟ์จบไปเมื่อกี้เนี้ยจบแล้วช่วยไม่ได้แล้ว มันต้องอย่างนั้น นักร้องทั้งหลาย ถ้าท่านจะยื่นใครทุจริตผมก็แนะนำท่านนะท่านทำดีแล้วครับช่วยกันตรวจสอบการทุจริตของบ้านเมืองบ้านเมืองจะได้ดีขึ้น แต่ท่านไปยื่นเลยยื่นปปชยื่นปปงยื่นปปปอะไรก็นะครับยื่นแล้วแล้วก็แถลงข่าวว่าได้มายื่นเรื่องนี้เรื่องนี้ขบวนการเริ่มเดินไปแล้วมันจะได้ไม่มาปิดปากท่านได้ไง แล้วถ้ายิ่งแถลงไปแล้วบอกว่าจะพูด แล้วปรากฏติดธุระวันนั้นผมไม่ได้พูดเนี่ยแสดงว่าแดกไปแล้ว นะครับ ไม่ได้ไปกล่าวหาใครว่าใครนะครับเพียงแต่ว่าให้ข้อสังเกตนะครับ แต่ว่าบุคคลที่เป็นนักร้อง สาธารณะเนี่ยบางท่านก็มีผลงานนะครับ ผมว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับ เพราะร้องแต่ละครั้งเนี่ยมีศัตรู ผมยังไม่มองว่าตัวนักร้อง อาชีพหลายๆท่านเนี่ย ไปเรียกรับสินบนนะเพราะระดับนี้เคี่ยวลากดินแล้ว ร้องเขามาเอาเขาเข้าคุกมาเขาถูกออกมาเนี่ย ตัวเองมาตายน้ำตื้นอย่างนี้มันคงจะ ไม่ค่อยสมบทสมบาทหน่อยพวกนี้เขาเชิงสูงต้องมีคนไปกราบการขอความกรุณาให้เบายั้งมือยั้งตีนหน่อยอะไรหน่อยอย่างนั้นจะมากกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่ามันเป็นข่าวใหญ่ข่าวดัง ในช่วงวันสองวันนี้นะครับ